มีเพียงไม่กี่พระนามในประวัติศาสตร์ที่ถูกลบหายไปอย่างจงใจ เพื่อให้เลือนหายจากความทรงจำของมนุษยชาติโดยสิ้นเชิง ในบริบทของ Egypt โบราณ การที่พระนามมิได้ปรากฏอยู่บนจารึกนั้น เทียบเท่ากับคำพิพากษาแห่งนิรันดร์เพราะหมายถึงการถูกตัดขาดจากวงจรการเกิดใหม่ และชีวิตหลังความตาย แต่ยังมีฟาโรห์พระองค์หนึ่ง ที่แม้จะทรงยิ่งใหญ่และทรงอำนาจเหนือผู้ใด กลับต้องเผชิญชะตากรรมอันโหดร้ายเช่นนั้น พระองค์คืออาเคนาเทน หรืออาเคนาตอน กษัตริย์ผู้ทรงกล้าเปลี่ยนโครงสร้างความศรัทธาของจักรวรรดิโดยการปฏิเสธเทพเจ้าหลายองค์ และสถาปนาความเชื่อในเทพเพียงองค์เดียว เทพอาเตน เทพแห่งดวงอาทิตย์ ผู้ส่องแสงแห่งสัจธรรม เหนือฟ้า Egypt ในยุคที่อำนาจของสถาบันนักบวชแห่งเทพอามุนแผ่ซ่านครอบงำทุกมิติของชีวิตชาว Egypt อาเคนาเทนทรงลุกขึ้นท้าทายระเบียบศักดิ์สิทธิ์นี้ และเปลี่ยนโครงสร้างความเชื่อของอาณาจักรอย่างสิ้นเชิง พระองค์ทรงออกพระราชโองการให้ปิดวิหารของเหล่าเทพเจ้าทั้งปวง และทรงย้ายราชธานีจากทีบส์ไปยังเมืองใหม่ที่ทรงตั้งชื่อว่าอาเคตาเตน หรืออาเคตาตอน ขอบฟ้าแห่งอาเตน สัญลักษณ์แห่งแสงสว่างทางจิตวิญญาณ และการปฏิรูปศาสนา นี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ฟาโรห์มิได้ดำรงอยู่ในฐานะกษัตริย์เพียงเท่านั้น หากแต่ทรงทำหน้าที่เสมือนศาสดาแห่งความเชื่อใหม่ พระองค์ทรงมีพระบัญชาให้สร้างวิหารแบบเปิดโล่งเพื่อให้แสงอาทิตย์แห่งอาเตนส่องถึงโดยตรง ปราศจากรูปเคารพ ปราศจากเทวรูป มีเพียงพลังแห่งแสง ซึ่งเปรียบได้กับลมหายใจแห่งชีวิต อย่างไรก็ตาม สิ่งที่เริ่มต้นด้วยความศรัทธาและอุดมการณ์สูงส่ง กลับกลายเป็นภัยคุกคามต่อโครงสร้างอำนาจ และเสถียรภาพของบัลลังก์เอง เมื่อสถาบันนักบวชแห่งเทพอามุนถูกลดทอนอำนาจลง กองทัพเริ่มแสดงความไม่พอใจอย่างเปิดเผย และประชาชนตกอยู่ในภาวะขาดแคลนอาหาร เนื่องจากพิธีกรรมเพื่อความอุดมสมบูรณ์ ถูกละทิ้งไปตามแนวคิดศาสนาใหม่ของพระองค์ศัตรูจากภายนอกเริ่มฉวยโอกาสรุกคืบเข้ามา ขณะที่ภายในราชอาณาจักรปะทุด้วยความไม่พอใจ และการต่อต้านที่ขยายวงกว้าง ภายหลังการสิ้นพระชนม์ของอาเคนาเตน พระนามของพระองค์ถูกลบออกจากทุกวิหาร ถูกทุบทำลายจากจารึกทุกแผ่น และภาพของพระองค์ถูกขูดออกจากผนังหิน ราวกับความทรงจำของพระองค์ถูกทำลายอย่างเป็นระบบเพื่อให้หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์โดยสมบูรณ์ หลายสหัสวรรษภายหลังการสิ้นรัชกาลของพระองค์ นักโบราณคดีได้ค้นพบเมืองที่ถูกกลืนหายไปในกาลเวลา อามานาตั้งอยู่กลางผืนทะเลทราย Egypt พวกเขาพบร่องรอยทางศิลปกรรมและประติมากรรมที่โดดเด่นเหนือยุคสมัย รูปสลักของฟาโรห์ผู้มีพระพักตร์เรียวยาว พระเนตรอันทรงอำนาจ และพระโอษฐ์บางเฉียบ เผยให้เห็นสุนทรียศาสตร์ที่แตกต่างจากแบบแผนราชวงศ์ Egypt ทุกยุคก่อนหน้า บนผนังศิลา ปรากฏบทสรรเสริญแด่เทพอาเตน ถ้อยคำกวีที่สะท้อนโลกทัศน์ทางจิตวิญญาณ ซึ่งดูราวกับก้าวข้ามกรอบของยุคสมัยและภูมิศาสตร์ บทสวดแห่งอาเตนบางบท มีความสอดคล้องในเนื้อหากับบทสดุดีในพระคัมภีร์ไบเบิลยุคหลัง ซึ่งทำให้เกิดข้อสันนิษฐานในหมู่นักวิชาการว่า แนวคิดเอกเทวนิยมในโลกตะวันตก อาจมีรากเหง้าทางความคิดบางประการ สืบเนื่องมาจากมรดกทางศาสนาของฟาโรห์ผู้ถูกลืมพระองค์นี้ แม้อาเคนาเทนจะถูกลบเลือนจากแผ่นจารึกและบันทึกทางราชสำนัก แต่พระองค์ไม่อาจถูกขจัดออกจากกระแสของประวัติศาสตร์มนุษย์ได้อย่างแท้จริง มรดกของพระองค์มิได้อยู่ในรูปของอำนาจทางการเมือง หรือสมบัติของราชวงศ์ หากแต่ดำรงอยู่ในระดับของอุดมการณ์ แนวคิดทางศาสนาและจิตวิญญาณ ที่ก้าวข้ามขอบเขตของกาลเวลาและวัฒนธรรม และบางครั้ง ความจริงในประวัติศาสตร์ไม่ได้ถูกสลักไว้บนหิน แต่ถูกจารึกไว้ในสิ่งที่ผู้คนพยายามลืม History never dies, it just waits to be rediscovered.